ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูเครื่อง SUPERWELDS รุ่น MMA 160 นะครับวันนี้ ถ้าท่านซื้อเราไปอุปกรณ์ของแถมเราก็จะมี หนึ่ง ที่ขาดไม่ได้เลยครับคือหัวเชื่อม เป็นหัวเชื่อมไฟฟ้า นะครับ สองก็จะเป็นสายกาว นะครับที่จะติดไปกับเครื่องนะครับแล้วก็มี หน้ากากถุงมือนะครับ เราก็มีของแถมเราก็มีเท่านี้นะครับทีนี้ ครับตอนนี้เราก็มาดูการประกอบหน้าเครื่องนะครับ ประกอบหน้าเครื่องจะเป็นสายเชื่อมไฟฟ้าจะเข้าขั้วบวกนะครับเป็นเกลียวที่หมุนเข้ากัน เขาเรียกว่ากันมันหลวมกัน spark นะครับ spark พอ spark เสร็จปุ๊บถ้าขั้วมันไม่แน่นมันจะเกิดการ spark มันก็จะทำให้กระแสไฟเรากากให้หายไปนะครับ เราก็มาดูขั้วลบเหมือนกันครับเข้าเกลียวเหมือนกันครับ ขันให้แน่นโอเคครับ เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เอาไปจากชิ้นงานได้เลย ครับตัดชิ้นงานได้เลยนี่ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกระแสเชื่อมของ SUPERWELDS 160นะครับ โอเคครับ